อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดวิวนะอ่ะของคลิปวิดีโอ TikTok นะสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยนะครับอ่ะก็สามารถเพิ่มยอดวิวนะครับตามผมได้เลยนะอ่ะให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที นะสำหรับการเข้ามานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็สามารถ search ว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที นะครับหรือจะคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้เลยผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับจะได้ไม่ search หายุ่งยากนะครับพอทำการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็สมัครสมาชิกตามนี้เลยนะก็เข้าที่สมัครสมาชิกได้มาขวามือตัวนี้เลย อ่าก็สมัครตามนี้เลยนะวิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้ จะ อ่าก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลอะไรมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยนะครับทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัตินะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานใน Google ได้ตรงนี้ไปเลยนะครับก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะ อ่าการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านบริการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเขาใช้ที่ Google ตรงนี้ไปเลยนะครับก็กดลงชื่อเขาใช้กันมาเลยนะ อ่าในการกดลงชื่อเขาใช้มาแล้วนะครับนั่นนี่เป็นหน้าคำซื้อใหม่นะก็จะมีหลายฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะจะมีหลายฟอร์มเลยนะครับข้างบนตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตรงนี้เพิ่น อ่าก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยทั้งมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม TikTok ก็เลือกที่ TikTok ตรงนี้เลยจากนั้นผมจะมี มันจะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราได้เลือกใช้กันนะครับอ่าจะมีหลายหมวดหมู่เลยนะตัวนี้ผมเลือกที่เพิ่มยอดวิวนะตัวนี้เลยนะ TikTok เพิ่มยอดวิวนะก็เลือกไปเลย แต่ละบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้ใช้กันเลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะตัวนี้ผมเลือกใช้บริการแรกเลยนะตัวนี้นะเพิ่มยอดวิว TikTok ตัวนี้ครับก็เลือกไปเลยจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันก็จะเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญบอกเรานะครับจะมีรายละเอียดในการใช้บริการก็สามารถอ่านก่อนใช้บริการไปได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นการมาลิงก์นะครับก็คือไปลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok มาเลย ก็นะฮะเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการที่เพิ่มยอดวิวมาเลยนะจากนั้นก็ copy ลิงก์ข้างบนมานะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะตัวนี้เป็นการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะฮะ จากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ อ่าในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าระบบนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับตรงนี้แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้ก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะมีรหัสหรือว่า ไอ ดี ที่สั่งซื้อนั่นเองส่วนนี้เป็นบริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบแบบนี้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้อ่าระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมจะได้เมนูเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงิน ก็สามารถที่จะเติมเงินนะครับได้หลายช่องทางตรงนี้เลย จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินแนบสลิปแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ด้านล่างก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับจะมี TrueMoney แล้วก็ธนาคารต่างๆเข้าร่วมนะหรือถึงตู้เติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกเติมเงินกันได้เลยนะต่อมาจะเป็น Apple Wallet นะครับแล้วคริปโตนะคริปโตจะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนี่สามารถใช้สกุลเงินนะครับ ยู เอส ดอลลาร์บิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะฮะก็สามารถทำตามได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความสะดวกของคุณผู้ชมได้เลยว่าคุณผู้ชมใช้วิธีไหนในการเติมเงินนะอ่ะต่อมาด้านขวามือตัวนี้จะเป็นวัดประวัติการเติมเงินที่คุณผู้ชมทำการเติมเงินเข้ามานั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้เลยอ่าหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วเหมือนกันนะก็สามารถเข้ามาเลือกใช้ได้เลยนะครับอ่ะต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะฮะอ่ะก็เข้ามาแล้วก็ copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะฮะของคุณผู้ชมที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์ได้เลยนะฮะตัวนี้ก็สามารถ copy ลิงก์แล้วก็แชร์ให้เขาได้เลยนะครับอ่ะต่อมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านรายละเอียดตัวนี้นะครับเพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับถ้าหากคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทางระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะอ่ะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้นะครับยอดวิวของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะฮะอ่ะตอนนี้ยอดวิวของเราก็อยู่ที่อยู่ที่เก้านะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับอ่ะดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วยังนะอ่าตอนนี้ยอดวิวยอดวิวทำการเพิ่มมากับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะเดิมอยู่ที่อ่ะเก้าเองนะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยกว่าเลยนะตัวนี้อ่ะถือว่าเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะตัวนี้เหมือนเหมือนจะมีการแถมด้วยนะฮะอ่ะถือว่าดีมากๆเลยมีการแถมด้วยนะตัวนี้อ่าครับถ้าหากยอดไม่ขึ้นยังไงนะหรือมีปัญหาอะไรก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยนะก็เข้าไปที่หน้าอ่าเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะตัวนี้เข้าไปที่หน้ามันซื้อใหม่ตรงนี้นะครับก็จะมีโค้ดติดต่อแอดมินตรงนี้นะก็สามารถคลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้เลยถ้าหากยอดไม่ขึ้นหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อได้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับสำหรับอ่าสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะที่รับชมและฟังกันด้วยนะครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ